ดูกล้องเร็วดูกล้องเร็ว
เสียงอะไรอ่ะมันไม่เห็นเราอะพี่ พี่เสียงอะไรอ่ะ
มันมาแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยหนูได้ยินเสียงเปิดประตู
มันมาแล้วหนีแล้ว เอาละครับก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มีเกิบทุกท่านเราตื่นมาเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อุ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มาตอนไหนเนี่ย
มาเมื่อกี้ไง สวัสดีทำไมพี่สูงจังอะทำไมหนูเตี้ยจังอะหนูอยู่แค่เอวพี่
ใช่เหรอ
ใช่ตัวละครผู้หญิงมันมันมันเตี้ยเหรอ
ใช่ตัวละครผู้หญิงมันเตี้ยก็ลุกสิปะทอ
อ๋อ อ่าเออเท่ากันแล้ว
อ่า ว่าแต่ทำไมหน้าหนูน่ากลัวจังวะ <laughs> เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเปิดไฟฉายดีด้วยว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยพี่ฟอง
เออ สภาพพี่นี่ผู้ป่วยติดเตียงชัดๆเลย
ทำไมอ่ะโอ้ไปดูสภาพตัวเองเลย
เออ
<laughs> ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยทำไมมันเหมือนห้องน้ำจังวะที่เนี่ย
ห้องนอนมีเตียงด้วยเนี่ย
ใช่เหรอมีเตียง
ใช่
นอนได้ไหมเออ
อ้าว
อ่ะแล้วพี่มา
ก้อง
แล้วพี่มาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ยพี่ออกไงอ่ะออกไงวะเนี่ย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อาจารย์เอ๋
พี่หนูได้ยินเสียงเดินอะไรไม่รู้
เสียงเดินอะไรพี่ไม่ได้ยินอะไรเลยพี่แอบใต้เตียงก่อนแล้วกันนะ
พี่แอบยังไงวะ แอบยังไงเหรออย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> มาดี มาดีอุ้ยตกใจทำไมมันวาร์ปเข้ามาแล้ว
สวัสดี
มาดีแล้วมันเป็นยังไงวะขอดูหน่อย
สวัสดี
อันนั้นคือแอบใต้เตียงเหรอ <laughs> ทำไมมันจมไปอย่างนั้นน่ะ
มาจมเหรอ
ใช่มันจมเข้าไปเลยเออโหตรงนี้มีตู้ด้วยเฮ้ยมีกุญแจ
อ๋อ
หยิบกุญแจได้ไหม อ่า
เฮ้ย หนูได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว
ได้ยินเสียงอะไรพี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหนูหลอนไปเองหรือเปล่า อ่าตรงนี้เปิดประตู
สงสัยหนูจะหลอนไปเอง
อืมไม่มีอะไรเลยอันนี้ห้องอะไรเนี่ยห้องส้วมเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปกันแล้วนะครับผมนะฮะ ดูเหมือนว่าห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องขังหรือเปล่าหรือว่าห้องผู้ป่วยก็ไม่รู้นะครับอุ้ยมีกล้องด้วยมีกล้องวงจรปิดด้านนอกนะครับเปิดประตูแล้วนะเอ๊ะ
อืม
ฮึบ
เอ๊ะ
เฮ้ยมีผ้าก๊อซด้วยตรงนี้อย่าทำเสียงดังนะเดี๋ยวมันจะออกมา มันอาจจะมีสัตว์ประหลาดออกมาก็ได้เปิดให้ครบทุกห้องเลยอ่าตรงนี้มีอะไรเนี่ยผ้า แล้วก็ก้อนแบต
พาไปทำอะไรอ่ะ
น่าจะเอาไว้พันแผลหรือเปล่า
อันนี้ตู้เปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดได้เปิดได้หลายตู้เลย
อ๋อ โอ้
โอ้เปิดไฟด้วยมองไม่เห็นมืดตึ๊บอ่า ตรงนี้มีอะไรเนี่ยมันเหมือนเป็นกระสุนอะไรสักอย่างแต่เราไม่สามารถเก็บได้
หนู
โอเคเฮ้ยตัวนี้มีเข็มฉีดยา
หนูได้ยินเสียงเดินตลอด
พี่ไม่ได้ยินเลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีเสียงอะไรเลยพี่ฟองคิดไปเองหรือเปล่า
อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยดูจากกล้องก็ไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลย เฮ้ยพี่ฟองทำอะไร
หนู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 เก็บกล่องมา
เก็บกล่องอะไร
ไม่รู้ว่ากระป๋องอ่ะหนูปากระป๋องอ่ะ
โอ้โหแล้วเสียงมันดังแล้วชิบหายแล้วมันได้ยินเสียงแล้วมันมาแล้วพี่ฟองมันกระดึบมาแล้ว
เฮ้ยพี่หนูได้ยินเสียงแมลงสาบ
พี่ก็ได้ยินเหมือนกัน
งั้นหนูก็
พี่แอบใต้เตียงก่อนแล้วกันนะ
เตียง
มันมีเสียงยุเยะยุเยะพี่ว่ามันน่าจะอยู่หน้าประตูเนี่ยทางที่เราจะต้องไปเนี่ยแต่ว่ามันเปิดประตูไม่เป็น
หนูได้ยินเสียงทางหู
มันคือตัวอะไรกันแน่
หนอนเหรอ
ไม่รู้มันเหมือน ดินน้ำมันเดินได้
เฮ้ยเราต้องสู้ไก่ตัวนี้เหรอ
ใช่เราไปกันต่อไม่รู้ว่าสู้หรือต้องหนีพี่คิดว่าเราน่าจะต้องหนีนะโอ้ยนี่ไงตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนทางออกหรือเปล่า
มันมีดอนคีย์การ์ดว่ะ
ใช่มันต้องไปหาคีย์การ์ดมันจะมาออกประตูนี้แน่ๆเลยเฮ้ยตรงนี้ก็มีห้องด้วย เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนีแล้ว
อะไรอ่ะพี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้แป๊บนึงนะเข้าเข้าก่อนปิดประตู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 ก่อนก่อนอื่นปิดประตูก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
มันเหมือนมีเสียงหวาตัวอะไรคำรามก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ตกใจหมดเลยหนูได้ยินด้วยเหรอ
เออ
<laughs> โอเคเราต้องรีบหากุญแจหาคีย์การ์ดก่อนฟองตามพี่มาให้ติดๆเลยนะ
พี่อะไรข้างหน้าดึกๆอยู่อ่ะ
ไอตัวก้อนนั้นแน่เลย
พี่ อะไรดึกๆอยู่อ่ะ
ไอตัวก้อนนั้นแน่เลยเข้ามาปิดประตูปิดประตูปิดประตูมันมาแล้ว
พี่พี่ดี
ปิดประตู ปิดแล้วปิดมันไม่ปิดให้อ่ะ เออปิดแล้วเรียบร้อย เสียงดัง มันกำลังเข้ามาแล้วพี่ฟอง เฮ้ยพี่ได้กระสุน มันจะเป็นกระสุนอะไรก็ไม่รู้
พี่หนูถืออะไรอีกแล้วเนี่ย
มันมาแล้วพี่ฟองอย่าโยนนะ
พี่อยู่เสียงแมลงสาบ
มัน เสียงอะไร
เฮ้ยทำไมหนูได้ยินเสียงเปิดประตูอ่ะ
ใช่ ยังไม่มาเลยได้ยินแต่เสียงยุเยะยุเยะเหมือนกับว่ามันจะผ่านหน้าห้องเราไปแล้วพี่ฟอง แหมเก็บฐานเรียบร้อย เอาละห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรละ
โอเค
เฮ้ยมันผ่านห้องเราไปจริงด้วย ด้านหน้าเราจะเข้าไปอยู่ในห้องนี้ละกัน เข้ามาก่อนเร็ว เสียงอะไร เสียงอะไรตุกตุกตุงอะ เสียงอะไรพี่ฟอง
หนูหนูหนูปลากระป๋องหนูปลากระป๋อง
หนูหนูอะไรหนู หนูปลา หนูปลากระป๋อง
มันกระป๋องมันอยู่กับหนูอ่ะมันเกะกะมันบังหน้าจอ
หนู แล้วหนูปลาลงตรงไหนเออมันมาแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ดูกล้องเร็วดูกล้องเร็ว
เสียงอะไรอ่ะมันไม่เห็นเราอะพี่ พี่เสียงอะไรอ่ะ
มันมาแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเหมือน
เฮ้ยหนูได้ยินเสียงเปิดประตู
มันมาแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
พี่ตายเหรอเมื่อกี้
จะเลีย
<laughs>
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว แอบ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  แอบใต้เตียงแอบใต้เตียงก่อนมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ยมันกำลังด้วย มันอยู่ด้านหน้าเรา อย่าไปหาโยนกระป๋องเล่นอีกนะ มันไม่ชอบกระป๋องพี่ฟอง
หนูโยนออกไปไกลมากเลยนะ
แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงนั้นน่ะมันไปแล้วมันไปแล้ว
อืม
มาเร็วมาเร็วมันแก๊กๆอยู่ทางไหนวะพี่ฟอง
ไม่รู้
มันอยู่หน้าเรา ให้มันไปก่อน มันไม่มีอะไรสู้กับไอ้สัตว์ประหลาดนี้ได้เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยพี่เจอปืนแล้ว
เปิดเปิด
หยิบก่อนเลยหลบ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 พี่เร็ว อ่า มันมาสิเดี๋ยวพี่เป่ากระบาลให้ <laughs> เฮ้ย
เออเป่ากระบาลมัน
เป่ากระบาลมันนะคิดว่ามันจะตายไหม
เฮ้ย พี่พี่หนูได้ยินเสียงแมลงสาบ
พี่ก็ได้ยินเสียงแมลงสาบเหมือนกัน ถ้ามันมานี่พี่จะเตรียมตัวยิงแล้วนะ
พี่เป่ากระบาลมันเลยนะพี่มีกระสุนเหรอ
แหม มีกระสุนสามนัดถ้ามันเปิดเอสมาดิปังเลยนะ
เออ ให้หนูเรียกให้ไหม
<laughs> ไม่ต้องก็ได้
หนูหนูหนูรำคาญกระป๋องมากเลยตอนเนี้ย
<laughs> ไปเลยไหม เดี๋ยวพี่ยิงให้ หนูอยู่หลังพี่ไว้นะ ซ้ายขวา มันแก๊กๆทางไหนวะพี่ฟอง เฮ้ย ปืนพี่ลั่นมันมาแล้ว นี่เลยพี่ยิงมาแล้วนี่โลกัน มันไม่ตาย นี่ พี่ฟองมันไม่ตายเฮ้ยมันตายแล้วตายตาย
ตายเหรอ
ตายแล้ว
เฮ้ย
ห้องนี้เปิดไม่ได้ อย่าดิเดี๋ยวมันมาอีกตัวหนึ่ง
พี่กระสุนมีกี่นัดอะ
หมดแล้ว ไปเร็ว
เอาแล้ว
ไปเร็ว หนูทำอะไรอ่ะหนูโยนกับโยนกระป๋องใส่มันเหรอ เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เฮ้ยพี่หนูเจอ shotgun เหรอ
เฮ้ยไหน
ที่พื้นนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยช็อตกันเก็บไงอ่ะ อ่า
อ๋อเดี๋ยวหนูเก็บเล็กเองหนูเก็บเล็ก
แต่ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
เออเดี๋ยวหนูเก็บเล็ก
เอ๊ะหนูจะยิงมันเหรอ
เออ ไม่ไม่หนูเก็บ
เฮ้ยตัวนี้พี่เจอกุญแจกุญแจอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นกุญแจสักห้องหนึ่งนะครับพี่ไม่มีกระสุนนะช็อตกันพี่น่ะ มาเอ้ยมีแต่ปืน
เราต้องไปหากระสุนเหรอ
แต่ไม่มีกระสุนให้
โอ้ทานหนูจะหมดแล้ว
ถ่านพี่ก็จะหมดเหมือนกันเราต้องออกไปเราแคมป์นานเกินไปมันคือห้องอะไรเนี่ยเข้ามาเร็ว
ปิดประตูด้วยปิดประตู
<laughs> เข้ามายัง ประตู
ทำแล้ว
โอเค อันนี้อะไร
เฮ้ยนี่หนูปืน
เป็นโพกเหรอเฮ้ย
ใช่
มีกระสุนเยอะด้วย
เออ
หนูถือ shotgun ไหมอ่ะหรือหนูจะถือปืนนั้น
พี่ หนูถือหนูถืออะไรก็ได้
shotgun ไม่มีกระ shotgun ไม่มีกระสุนนะ
เอาเอา shotgun ไว้ก่อนอ่าเผื่อมีกระสุน
แต่ปืนที่หนูถือ มันมาตายไปแล้วนะตัวหนึ่งอ่ะแล้วมันยังไม่ออกมาเลย
ปืนที่หนูถือมันไม่มีกระสุนเหรอนี่ไงมีกระสุนอยู่สามนัด
มาเราไปกันต่อ
เราเอา shotgun หรือเอาไอ้นี่ดีอะ
เอ่อ shotgun มันไม่มีกระหนูมีกระสุนไหม shotgun
ไม่มี
อ่ะไม่มีเอาปืนที่มันมีกระสุนดีกว่ามันมาอีกแล้ว พี่ฟองมันมาอีกแล้ว เข้ามาก่อนปิดประตูก่อน
<laughs>
ถ่านพี่จะหมดแล้วอ่ะ
เออพี่ปิดประตูหนูกลัว นั่นไงพี่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันสลบเฉยๆหรอ
ใช่มันน่าจะเป็นปืนสลบมันไม่ได้ตาย
หรือว่ามันคือยาพี่ มันคือเข็มฉีดยาที่เราเอามาหรือเปล่า
ใช่มันคือจะมัน
ใส่ปืนเนี้ยเพราะว่าหนูมีเข็มฉีดยาอยู่สามอันนะ
อ๋
กระสุนหนูก็มีสามนัด
อ ใช่พี่ฟองกล้ายิงมันไหม
เออ
<laughs> ไม่กล้ายิงเลยเหรอ
อืม
มืดตื้อๆเลยพี่ไม่กล้าเปิดไฟแล้ว
อืมทานหนูเหลือสองก้อนเนอะ
ไปเราไปต่อ
โอ้ย
นี่ไงถ่านพี่ฟองเอาถ่านไหม พี่ฟองเหลือสองก้อนพี่เหลือก้อนเดียวพี่ขอแล้วกัน
พี่เอา เอาเลย
โอเค ไปทางไหนนะเมื่อกี้ อันนี้ห้องนี้เปิดได้ยัง เฮ้ยห้องนี้เปิดได้ ชั้นใต้ดิน
อืม
มาชั้นใต้ดินแล้ว เอาละมันมีชั้นสองอีกเหรอเนี่ย
โอ้พี่
ไหนเปิดดิ โอ้ เราหาสักห้องนึงก่อนไหม ชั้นนี้มันไม่น่ามา โอ้อันนี้ก็คีย์การ์ดอันนี้น่าจะเป็นทางหนีเหมือนกันอีกทางหนึ่งแน่ๆเลย เราลงไปอีกชั้นหนึ่งไปนี่เป็นห้องล็อกนะครับเมื่อกี้นี้
อื
โอ้
ม นี่จุจี
<laughs> จะปั๊บ ไม่มีอะไร มืดจืดๆเหมือนกันทางนี้ก็เหมือนเป็นเป็นทางออกหรือเปล่า
ของมาก นี่กระสุนเหรอกระสุนอะไรอ่ะ
ไหนกระสุน shotgun หรือเปล่า
กระสุน กระสุนช็อตกันจริงด้วย
นั่นไง น่าจะเอามา
สวยเฮ้ยพี่หนูเจอกุญแจ
เจอกุญแจเหรอ
นี่ไงนี่ไงมาเอาดิบนโต๊ะอะ
อ่า พี่เก็บเรียบร้อยมีแฟลชถ่านไฟฉายเก็บไป
อืม มันอยู่แคมป์หนึ่งอ่ะ
มันจะอยู่ด้านบนไหม
อุ้ย โอ้
อะไร
ขวดน้ำตก
<laughs> เรากลับไปไหมพอดีเลยเรากลับไปเอา shotgun ด้วย
อืม
มา
shotgun อยู่ไหนเราไม่รู้ พี่จำได้หรอ
จำได้เราได้กุญแจมาแล้วพี่ว่าเราต้องไปเปิดห้องนั้นแน่เลยค่อยๆขึ้นมานะเผื่อมันจะประเฮยอยู่ตรงบันไดตามมาไหม
อือฮึ
ปืนหนูน่าจะดีกว่าปืนพี่นะพี่ว่า อยู่ห้องนี้เหรอ ไม่ได้อยู่ห้องนี้ ตรงนี้ก็ล็อก
ต้องใช้คีย์การ์ดหรือว่ากุญแจนี่คือกุญแจเข้าไอ้นี่พี่
ใช่ กุญแจเข้าอะไรไอห้องนั้นปะ
โต๊ะตรงห้องไอ้เนี่ย
ห้องเคาน์เตอร์แน่ๆเลย
เออ
มาเร็ว
เออพี่รอหนูด้วยพี่
พี่อยู่ชั้นบนพี่อยู่ชั้นบน
พี่
พี่รออยู่ ทางไหนเป็นทางไหนวะเนี่ยเอาทางนี้ก่อนละกัน ทางไหนนะ shotgun อันนี้ไง
ไม่รู้
พี่ฟองเก็บไป
หนูไม่เก็บพี่เก็บเลย
เออกระสุนพี่มีกี่นัดวะเนี่ย ทิ้งได้ไหม กระสุนห้านัดว่ะ
อุ้ย
อ่า
พี่หนูทิ้งกระสุนให้พี่ได้ไหม
ทิ้งได้ไหม กดกระเป๋าดิไม่ได้ด้วย
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร มา ในเวลาหวดแล้ว
ก็มีอยู่สี่ หนูก็มีอยู่สี่นัด
อย่าเดินไปชนมันก็พอเดี๋ยวมัน jump scare พร้อมฆ่ามาก
อืม หนูไม่วอร์ม
<laughs> ว่าแต่ห้องไหนเป็นห้องไหนแล้ววะเนี่ย ห้องนี้ยังไม่เข้าเลยเนี่ย
อืม
อ่า
ปิดประตู
อ๋อมันเป็นห้องห้องทะลุไม่ต้องปิด ยังไงถ้ามันเปิดมาประตูหนึ่งเราก็ต้องออกไปอีกประตูหนึ่งอยู่ดีโอ้ยกระสุนเพียบเลยกระสุนหรือเปล่าวะ กระสุนอะไรก็ไม่รู้แต่ห้องนี้มีเตียงนะ
พี่มันเงียบมากอ่ะ
นั่นน่ะสิดูกล้องสิ
ไม่เจอเลย
อ๋อมันกำลังมามันอยู่ตรงประตู
โอ้แล้วหนูปวดขี้ด้วยตอนนี้
ไปเร็ว เรามาจากทางไหนอ่ะ เฮ้ยตัวนี้มายิง ยิงได้ไหมเออยิงโดนไหมนะ ไม่ต้องยิงหรอกไอ้ตัวนี้มันกากไปก่อนไปก่อน ไปเร็ว นี่ไงไอ้ตัวใหญ่มาแล้วพี่ฟอง พี่ฟองอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงด้านหลังพี่อะแล้วมัน reload ยังไงอะ
กดกด reload เลย ตีนะตีนะมันไม่ตายปะเนี่ยยิงพี่ฟอง ถอยก่อนถอยก่อน ทำไมมันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยหนูยิงเข้าหัวมัน
ตายยัง
ยังยัง
หลังหลังมาข้างหลังข้างหลังหลบหลบหลบถอยมาอีก เฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
เฮ้ยมันสลบมันสลบมันสลบ
ยิงไอ้ตัวเล็กได้ไหม
ยังไง ยิงแล้ว
งั้นเราไปแล้วงั้นเราไปเลยเราไปหาเปิดประตูเลยปล่อยตัวเล็กไป ออกขวานะอย่าไปชนมันนะ อ่ะ มาเร็วมาเร็ว
เออพี่มันตามไป มันตามไปหนูไปไม่ได้
ชิบหายแล้ว กูไอ้ตัวใหญ่มันตื่น
พี่มันยืนเฝ้า
เย้ยไอตัวโง่ มาเร็วมาเร็วเดินมา เดินอ้อมห้องมาอ้อมห้องมา เออยิงไม่ได้เลยเหรอ
ยิงแล้วแต่มันไม่สลบอ่ะ
เฮ้ยสลบแล้วสลบแล้ว
สลบแล้วสลบแล้วสลบแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปเอาปืนพกก่อนแป๊บนึง
กลัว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 
<laughs> ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวไอ้ตัวใหญ่ตื่น
แป๊บนึงหนูเอาเอายาเพิ่มก่อนเอายาเพิ่ม
เร็วเร็วเร็วตัวใหญ่ตื่นมันจะตื่นแล้ว มายัง
แป๊บนึงเอาทำไมเก็บถ่านไม่ได้อ่ะ
มันจะมันจะตื่นแล้วมันจะตื่นแล้วมันจะตื่นแล้ว หนูอยู่ไหน
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่เดิมเนี่ยอยู่หน้าห้อง
พี่น่าอยู่ไหน
อยู่หน้าห้องเนี่ยหนูอยู่ห้องไหน
ไหนอ่ะหนูอยู่ห้องที่มันเป็นศพมา ที่ศพไอ้ตัวเล็กอ่ะ
อันนี้ไงไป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  นี่ไง เจอแล้ว อ่ะ เราได้ปืนแล้วรอบนี้เราไม่กลัวแล้วนะครับ เปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้ ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ๆนี่ไงคีย์การ์ดเริ่มขยับไปพี่จะเก็บอ่า ได้คีย์การ์ดแล้วไปเราลองไปเปิดดู เปิดได้ไหม ตืดๆเฮ้ยไม่ใช่
คีย์การ์ดข้างล่างหรือเปล่า
มันบอกไม่ได้
แปลว่าคีย์การ์ดข้างล่างแน่เลยชั้นสอง
ใช่แล้วเราต้องไปชั้นสอง จะอาจจะปะเฮ้ยมันไปเนี่ย
ถูกทางไหมเนี่ย
ไม่รู้เดินมามั่วก่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ชั้นล่างใช่ไหม
ใช่
อุ้ยมันตื่นแล้ว เราต้องฆ่ามันอีกรอบไหมเนี่ย พี่ฟอร์ม
หนูไม่มียาแล้วนะ
ไม่มีกระสุนแล้วเหรอโอเคโอเคโอเค
หนูเหลือนัดเดียว
มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว พี่ดูอยู่แต่ไฟฉายพี่จะหมดแล้ว เลี้ยวขวานะ เห็นเราปะวะ
เอ้ยมันเห็นแล้วพี่
ลงไปลงไปเร็วลงไปลงไปลงมา
มันเห็นแล้วพี่
ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ลงมาเดี๋ยวพี่ยิงมันเอง มันตามมาไหม
ไม่รู้ ว่าน่าจะตามมานะ พี่เปิดประตูดิเปิดประตูด้านหลังอ่ะ
Reload อยู่ reload ก่อน reload ก่อนหลบหลบเร็วหลบหลบ
ไม่มีทางไปอ่ะหนูไม่มีกระสุนแล้วพี่
กระสุนหมดกระสุนหมดหนีแล้ว
ไม่นะแล้วหนูไม่มีทางไปไม่
มันตามพี่มามันตามพี่มามันตาม
ไม่ ไม่ไม่แต่มันตามพี่ไปแล้วพี่จ๋า
อ้า
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม